สิกิริยาสเต็ป 2 จากทางขึ้นตีนเขาเดินลัดเลาะหน้าผาขึ้นบันไดเวียน ชมเฟรสโกภาพนางฟ้าที่สวยงามแล้วลัดเลาะมาเรื่อยๆ ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ก็มาถึงจุดพักที่เรียกว่าลานเท้าสิงห์ บริเวณนี้เป็นลานกว้างมีร่องรอยของโบราณสถานอยู่บ้าง ที่สำคัญก็คือมีแกะสลักรูปเท้าสิงห์สองข้างขนาดใหญ่ สิกิริยาที่มีชื่อเรียกว่าหินราชสีห์ขนาดใหญ่นั้นก็ไม่ปรากฏตัวราชสีห์แล้ว นอกจากเท้าราชสีห์ที่อยู่ตรงนี้นี่เอง ที่นี่หรือตรงนี้จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปีนป่ายขึ้นไปสู่วิมานลอยฟ้า ระยะทางอีกประมาณ 1,300 ขั้นหรือสักชั่วโมง ก่อนพิชิตยอดเขาสิกิริยาก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซะก่อน จากจุดเริ่มต้นระหว่างซอกของเท้าสิงห์ทั้งสองข้างนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเป็นบันไดเดินขึ้นไปซะก่อน เส้นทางนี้ค่อนข้างจะสูงชันประมาณสัก 60 องศา เป็นทางบันไดเหล็กมีราวสองข้างให้เดินได้อย่างปลอดภัย พาดทอดเป็นระยะระยะ เส้นทางช่วงนี้ก็เป็นทางเปิด มองเห็นได้รอบทิศทางก็เป็นสิ่งท้าทายสำหรับผู้กลัวความสูงเช่นเดียวกัน ระหว่างเดินทางขึ้นไปนั้นก็แหงนดูบนเพดานหรือหน้าผาก็จะมีรังผึ้งรวงผึ้งให้ชมเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง การเดินขึ้นเขาสิกิริยาควรจะเป็นเวลาช่วงเช้าหรือไม่ก็เย็นๆจะดีที่สุด จากการสังเกตดูเส้นทางนี้ก็ดูท้าทายตื่นเต้นพอสมควร เดินไปยืนชมวิวไปภูเขาลูกเล็กๆด้านข้างนี้พอที่จะเป็นจุดพักสายตาให้เกิดความชื่นชมและพักเหนื่อยได้ บางคนก็ทำเป็นยืนชมวิวที่จริงคือเหนื่อยนั่นเอง เดินมาได้ระยะทางพอสมควรก็มองย้อนหลังกลับลงไปบ้างดูซิว่าเราขึ้นมาได้สูงขนาดไหน เพราะบางคนบอกว่าการเดินขึ้นที่สูงให้มองเฉพาะบริเวณด้านเท้าหรือข้างหน้าสัก1 เมตรก็พอเพราะจะไม่ได้ต้องกังวลอะไรมาก ทางขึ้นลงบางจุดเขาก็ทำเป็น2เส้นทางขึ้นทางลงทางเพื่อไม่ให้แออัดหรือแน่นเกินไป บางส่วนในที่สูงๆอาจจะดูน่ากลัว เขาก็สร้างเป็นกำแพงเพื่อบังสายตาเอาไว้สองข้างให้เดินเป็นเส้นทางเล็กๆขึ้น ก็ดูได้บรรยากาศอีกลักษณะหนึ่ง เดินไปหอบไปถ่ายรูปไป เป้าหมายเรายังอยู่อีกไม่ไกลนักมองเห็นรำไรรำไรอยู่เบื้องหน้านั่นแหละ จะเป็นจริงหรือเสแสร้งก็สุดแท้แต่ คนไหนแข็งแรงก็ดูแลคุณป้าด้วยกันแล้วกัน ไม่ว่าลูกทัวร์หรือวิทยากรก็เตะท่าได้เช่นเดียวกัน บริเวณสิ่งแวดล้อมด้านข้างก็มีภูเขาเล็กๆลูกนี้ลูกเดียวที่เป็นขวัญใจกล้องของแต่ละคน สู้ๆอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้ว เริ่มมองเห็นแต่เมฆและฟ้าแปลว่าจะถึงแล้ว <laughs> ไม่มีต้นไม้ให้ดูอีกต่อไป ในที่สุดคณะเราก็มาถึงยอดเขาที่เรียกว่าวิมานลอยฟ้า หรือปราสาท หินราชสีห์ ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็คล้ายๆกับเราขึ้นภูกระดึงนะพอหลุดพ้นหน้าผาขึ้นไปก็จะไปเจอบรรยากาศที่เย็นสบายพัดโชยมา บริเวณที่อยู่รอบๆปราสาทสเต็ปต่ำลงมานิดหนึ่งก็จะมีร่องรอยของสวนที่ตกแต่งปราสาทในสมัยโบราณตลอดทั้งสระน้ำ จากนั้นก็จะเดินบันไดขึ้นไปสู่หลังผาหรือบนที่สูงสุดอันเรียกว่า ปราสาทหรือ ป้อมปราการ เมื่อขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วเราก็ไม่ได้เห็นป้อมปราการหรือปราสาทที่งดงามแต่อย่างใด นอกจากร่องรอยของรากฐานของสิ่งเหล่านั้นที่ปรากฏอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะปรับเป็นบรรยากาศพื้นราบธรรมดาซึ่งมีพื้นที่ไม่กว้างนัก อย่างไรก็ถึงเป้าหมายแล้วฉะนั้นนั่งพักผ่อนเอาแรงซะหน่อยสวทั้งหลายก็มีอาการลืมตัวเหมือนกันนะทำตัวเหมือนกับวัยรุ่นนึกว่าตัวเองแข็งแรง จุดนี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ชมปราสาทที่สวยงามแต่มาชมวิวทิวทัศน์ เราสามารถมองเห็นธรรมชาติที่งดงามรอบด้านเป็น 360 องศา มองได้สุดหูสุดตาเวิ้งว้างมองไปบางทีก็จะเห็นชลประทานหรืออ่างน้ำอยู่ไกลๆริบๆเพราะเมืองศรีลังกาเขาจะนิยมสร้างอ่างเก็บน้ำเอาไว้เขาบอกว่าเกาะเขาเป็นแบบหลังเต่า เวลาน้ำฝนตกลงมาจะไหลลงทะเลหมดฉะนั้นก็จะนิยมสร้างอ่างเก็บน้ำชลประทานเอาไว้อยู่ทั่วไปหมด เป็นโอกาสของเราแล้วถ้าง่ายถ้ายากก็สุดแท้แต่ทำเอา เล่ากันว่าสิกิริยาหรือ วิมานลอยฟ้าแห่งนี้ เป็นอนุสรณ์สถานแห่งเมืองคนบาป
पीछे थे कितने पड़े नैना
เรื่องเล่าว่า
तुझसे
ลูกชาย ทำการปิตุฆาต เพื่อชิงบัลลังก์ของบิดา
लेके दुनिया
ที่อนุราชปุระ แล้วหนีมาสร้างพระราชวังอยู่ที่เมืองกิสิริยาแห่งนี้ เพื่อป้องกันการชิงบัลลังก์ จากพี่ชาย ก็ว่าหรือบางก็บอกว่าจากน้องชาย จึงเป็นที่มาของคำว่าอนุสรณ์แห่งคนบาป กิสิริยาจึงเป็นทั้งป้อมปราการและปราสาท สร้างจากก้อนหินที่สูงเกือบ200 เมตร ที่มีรูปเป็นสิงโต ปัจจุบันนี้สิงโตก็ไม่ปรากฏแล้ว นอกจาก แค่ เท้าสองข้างที่ใหญ่โตตรงทางขึ้นเท่านั้น
दिल खो गया तो मेरा क्या गया, पाके तुझे तो मजा आ गया। हर हाल में
ไหนๆก็มาถึงจุดสูงสุดตามจุดหมายปลายทางแล้ว ก็เก็บ กักเอาความสวยความงาม ให้เพียงพอก่อนที่เราจะลงไป
When you kiss me, my heart goes zoom zoom boy.
เมื่อเรามองลงไปดูเบื้องล่างก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้แหล่งน้ำต่างๆอย่างน่าชื่นอกชื่นใจ เมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังดังตั้งใจแล้ว และเวลาก็ค่อนข้างจะค่ำมืดตอนนี้จะ6 โมงแล้วก็กลับสักทีก็ย้อนกลับลงสู่เส้นทางเดิม
तुझसा न कोई मेरी जान, दिल ने ये माना। When you hug me, when you kiss me.
นี่ก็คือบรรยากาศของความสวยงามของยอดเขา วิมานลอยฟ้าแห่ง สิกิริยาหรือสีกิริยาก็สุดแท้แต่จะเรียก ตอนลงก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะตอนขึ้นนั้นต้องใช้แรงเยอะ ตอนลงมีสิทธิ์ที่จะเข่าพับขาพับได้ เมื่อลงมาถึงจุดบริเวณบันไดเท้าสิงห์หรือจุดเริ่มต้นที่จะขึ้นนั้นก็ต้องนั่งพักผ่อนเอาแรงสักนิดหนึ่งก่อนคอยพักพวก จากนี้เราก็ค่อยเดินลงตามเส้นทาง ซึ่งการลงครั้งนี้จะไม่ได้ย้อนไปสู่เส้นทางปีนบันไดเวียนเขาจะมีทางลัดให้ลงอีกทางการท่องเที่ยวไม่ว่าที่ใดเขามักจะมีวิธีหลอกนักท่องเที่ยวถ้าในส่วนที่ไปปีนป่ายที่สูงมักจะพาเดินในส่วนที่ทรหดอดทนซะก่อนตอนขาลงก็ให้ลงทางลัด เช่นที่เห็นอยู่นี้ตอนเดินขึ้นเราจะไปบริเวณปากคิงคองนั่นแหละนะฮะแต่ตอนนี้เราลงมาบริเวณใต้คาง ข้างบนนั้นก็คือเส้นทางเลาะเลียบผาเวลาขึ้น ขาลงก็สะดวกหน่อยเร็วหน่อย ตอนค่ำมืดมีลิงวานอนสัตว์มาคอยนั่งส่งคณะนักท่องเที่ยวเหมือนกับจะกลับแล้วก็นึกถึงกันหน่อยอะไรทำนองนี้ วันนี้คงจะต้องกล่าวคำว่ากุดบายสิริกิริยา หรือวิมานลอยฟ้า หรือหินราชสีห์ อนุสรณ์สถานแห่งคนบาปของศรีลังกา